ครับผมชื่อนายภิษณวุฒิ ทางธนกุล อยู่คณะการจัดการครับ สาขาการท่องเที่ยว รหัสประจำตัวนักศึกษา หนึ่งหกหกสี่สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้นอะไรมาดูกันเลยครับ
mfc นะครับ บริษัทหลักทรัพย์จัดกองทุน mfc นะครับ ผมนายภิษณวุฒิ ทางธนกุลนะครับ เลขที่ เอ่อ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกหกสี่สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ สาขาการท่องเที่ยวนะครับ ประวัติความเป็นมาของบริษัท จัดการกองทุน mfc นะครับ จำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทจัดการ บริษัทจัดการกองทุนแห่งแรกของประเทศ จดทะเบียนประกอบธุรกิจเมื่อวันที่ที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหนึ่งแปด ภายใต้ชื่อเมื่อจดทะเบียนแรกเริ่มว่า บริษัทกองทุนรวม จำกัด โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งให้เป็นสถานที่บันการเงินที่มีสัดส่วนรวมในการระดมเงินออมจากประชาชนทั่วไปเพื่อพัฒนาตลาดทุนของประเทศ ทั้งนี้เป็นการร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและบริษัทระหว่างประเทศหรือ ไอ เอฟ ซี และได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังให้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ประเภทกิจการการลงทุนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหนึ่งแปด ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก บริษัทได้ดำเนินการจดทะเบียนเป็นบริษัทจดทะเบียนของตลาดหลักทรัพย์ และได้รับความเห็นชอบจากการจดทะเบียนกล่าวเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าสามหก และในปี พ.ศ. สองห้าสี่สี่ บริษัทได้ดำเนินการเปลี่ยนชื่อบริษัทกระทรวงพาณิชย์โดยชื่อเปลี่ยนชื่อบริษัทจากเดิมบริษัทหลักทรัพย์กองทุนรวม จำกัดมหาชน เป็นชื่อใหม่บริษัทหลักทรัพย์จำกัดมหากองทุน mfc จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองห้าสี่สี่ ทั้งนี้เพื่อให้ซื้อของบริษัทสะท้อนถึงลักษณะการประกอบธุรกิจจัดการกองทุนที่ชัดเจน มีความโดดเด่นและเป็นที่จดจำได้ง่ายสำหรับลูกค้าและนักลงทุนทั่วไปขณะเดียวกันบริษัทได้ปรับเปลี่ยนสัญญาสัญลักษณ์ของบริษัทใหม่ในโอกาสนี้ กองทุนรวมบริษัท mfc นะครับ M for กองทุนเปิด mfc Focus Equity มูลค่าหน่วยลงทุนย้อนหลังนะครับ คือ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เคยสูงสุดที่ สิบสอง แล้วก็ตอนนี้ที่อยู่ปัจจุบันคือ ราคาขายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเก้าศูนย์แปด นะครับ หรือราคาซื้อคืน สิบเอ็ดจุดสี่แปดสามหนึ่ง นโยบายการลงทุนนะครับ ลงทุนในหุ้นไทยไม่เกิน สามสิบ บริษัท ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีมี ศักยภาพในการเติบโตและมีสภาพคล่องของทรัพย์ หลักทรัพย์ครับ สัดส่วนการลงทุนนะฮะ สัดส่วนการลงทุน ตราสารทางเงินอื่น ตราสารแห่งทุนนะครับ ตราสารเงินอื่นนะครับ ก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตราสารแห่งทุนนะครับ คือ แปดสิบสองจุดห้าสี่ นะครับ สัดส่วนของทรัพย์สินลงทุน บมจ.ท่าอากาศยานไทย หกเปอร์เซ็นต์ ครับ บมจ.บางกอกเชนฮอน ฮอลิพิทัล ห้าจุดเก้า บมจ.โรงพยาบาล จุฬารัตน์ สี่จุดแปด บมจ.เซ็นทรัลพัฒนา สี่จุดสามเก้า ครับ บมจ.ทุนธนาชาติ สี่สองหก ครับ ผลดำเนินงานตามปฏิทินนะครับ ผลตอบแทนกองทุนรวม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ติดลบ สามจุดเก้าแปด ผลตอบแทนตัวชี้วัดปีสาม ต่อปีนะครับ คือ สามจุดห้าสาม ความผันผวนกองทุน เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ คือ สิบสี่จุด สี่สอง ความผันผวนดัชนี ชี้วัด เปอร์เซ็นต์ปี สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ผลการดำเนินงาน ผลตอบแทนของ สามเดือนนะครับ คือ หนึ่ง ติดลบ หนึ่งจุดสามเจ็ด หกเดือนคือติดลบ เก้าจุด สี่หนึ่ง หนึ่งปีคือ ยี่สิบจุดสี่สอง สามปีคือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ห้าปี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็ สิบปีคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่จัดตั้ง เจ็ดจุดสองสี่ ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมการจัดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่าธรรมเนียม การขายหน่วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนไม่มีนะฮะ ค่าใช้จ่ายการซื้อขายหลักทรัพย์ไม่มีครับ การซื้อขายกองทุนนะครับ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไม่มีครับ นโยบายการจ่ายปันผล มีครับ การรับซื้ออัตโนมัติไม่มีครับ ลงทุนขั้นต่ำครั้งแรก หนึ่งพัน บาท ครับ ลงทุนขั้นต่ำครั้งถัดไป ห้าร้อย ครับ วันเวลาที่ขาย แปด โมงสามสิบ ถึง สิบห้าสามสิบ ทุกวันทำการครับ วันเวลารับซื้อคืนคือ แปดสามสิบ สิบห้าสามสิบ ทุกวันเหมือนกันครับ วันที่ได้รับเงิน ที บวกสาม วันจดทะเบียนกองทุนคือวันที่ สิบเก้า เดือนสาม สองพันยี่สิบ ครับ ข้อมูลมูลค่าทรัพย์สิน สุทธิ อยู่ที่ หกสิบสี่ล้านเก้าแสน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก บาทนะครับ จำนวนหน่วยนะครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า ล้าน เอ้ย ห้าล้าน หกแสนห้าหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านครับ เอ็ม บี ที จี นะฮะ กองทุน mfc บี ที Income Gold Fund ชนิดผู้ถือ ลงทุนนะครับ มูลค่าหน่วยย้อนหลัง สาม เดือน มูลค่าหน่วยนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งแปดสอง ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสามสาม ครับ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบ เอ่อ วัน อะไร เดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ มูลค่าทรัพย์สิน สอง ร้อยแปดสิบเก้าล้านหกแสน เก้าพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ราคาซื้อขายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าหกสองหนึ่ง ราคาซื้อคืนคือ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดศูนย์สี่สี่ นโยบายการลงทุนนะครับ ลงทุนในตราสารหนี้และหุ้นไทยไม่เกิน สามสิบ หลักทรัพย์ที่มีอัตราจ่ายเงินปันผลสูงมีราคาของหลักทรัพย์ต่ำเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานและ แนวโน้มการเติบโตของรายได้ สัดส่วนการลงทุนนะครับ อัตราทางการเงินอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง ครับ อัตราตราสารแห่งทุนนะครับ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของทรัพย์สินลงทุนนะครับ บมจ.ทางท่าอากาศยานครับ หกเปอร์เซ็นต์ บมจ.โรงพยาบาลฟ้าจุฬารัตน์อยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ม บมจ. เอ็ม ไอ เอฟ บี อยู่ที่ สี่จุดสองสอง บมจ.บางกอกเซนต์ฮอปปี้ อยู่ที่ สี่จุดสอง ครับ บมจ.มาสเตอร์สไตล์สไตล์อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม ครับ ผลดำเนินงานตามปฏิบัติปฏิทินนะครับ ผลตอบแทนกองทุนรวมปี ยี่สิบสอง อยู่ที่ติดลบสาม ติดลบ สามจุดเก้าแปด นะครับ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด คือ สี่ ไม่ติดลบครับ คืออยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดสอง ยี่สิบ อยู่ที่ ห้าจุดสองแปด ครับ ผลตอบแทนตัวชี้วัด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ศูนย์จุดแปดห้า ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ เจ็ดจุดหกหก ยี่สิบ อยู่ที่ติดลบ หนึ่งจุดแปดสี่ ความผันผวนทางกองทุนคือ ปี ยี่สิบสอง คือ สิบสี่จุดสองสอง ครับ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สิบหกจุดสามเก้า ยี่สิบ อยู่ที่ สิบแปด เจ็ดเก้า มีความลดลงนะครับ ความผันผวนดัชนี ปี ยี่สิบสอง คือ ห้าจุดแปด ครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด คือ หกจุดศูนย์สี่ ยี่สิบ สิบสี่จุดเก้าหก ครับ ผลการดำเนินงาน มีความติดลบลงเรื่อยๆเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ คือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เลยครับ ค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุนก็คืออยู่ที่ยังอยู่ ศูนย์จุดสองห้า ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการซื้อหลักทรัพย์ ไม่มีนะครับ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไม่มีฮะ นโยบายการจ่ายปันผลมีครับ อัตรารับซื้อคืนอัตโนมัติไม่มีครับ ลงทุนขั้นต่ำอย่างแรก หนึ่งพัน บาท ลงทุน ขั้นต่ำ ครั้งถัดไปอยู่ที่ ห้าร้อย บาท วันเวลาที่ขายอยู่เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งทุกวันทำการนะครับ รับซื้อคืนก็เหมือนกันครับ วันจดทะเบียนกองทุนอยู่ที่วันที่ สิบสี่ เดือนสิบ สองพันสาม มูลค่าทรัพย์สิน สุทธิอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าล้านหกแสนเก้าพันหกร้อยสี่สิบแปด จำนวนหน่วยอยู่ที่ สิบหก ล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ครับ กองทุนเปิด mfc High Dividend Fund ชนิดรับเงินปันผลนะครับ มูลค่าหน่วยลงทุนคือที่ หกจุดเก้าห้าหกสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบ เดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสามล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์สองหกหนึ่ง นะครับ ราคาซื้อคืนอยู่ที่ หกจุดเก้าห้าหกสี่ ครับ นโยบายนโยบายการลงทุน ลงทุนในหุ้นไทยมีเงินมีการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ และมีทรัพยาทรัพยาทรัพยากรภาพในการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นในอัตโนมัติ สัดส่วนการลงทุนนะครับ ตราสารเงินอื่นๆอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตราสารแห่งทุนอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง เลยครับ หน่วยลงทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง สัดส่วนของทรัพย์สินลงทุนนะครับ อยู่ที่บมจ.ปตท.อยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า บมจ.ท่าอากาศยานไทยอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สอง ครับ บมจ.ซี พี ออ สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ บมจ. ซี พี แอคต้า สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ บมจ.ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมอยู่ที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลการดำเนินงานตามปฏิทิน ผลตอบแทนการลงทุนไม่ไม่มีการลดลงนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เห็นเลยครับว่า สองจุดหกหนึ่ง สองพันยี่สิบ คือ เก้าจุดแปด นะฮะ ติดลบนะครับ ไม่ใช่ ผลตอบแทนชี้ชี้วัดต่อปีนะครับ สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ สามจุดห้าสาม แต่เคยขึ้นสูงสุดไปที่ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ครับในปี ยี่สิบเอ็ด และเคยติดลบอยู่ในปี ยี่สิบ คือ ห้า จุดติดลบอยู่ ห้า ลบ ห้าจุดสองสี่ ในปี สองพันยี่สิบ ความผันผวนกองทุนนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในปี ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดสาม ยี่สิบ จะอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ครับ ความผันผวนดัชนีชี้วัดปี สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบสอง สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ห้า ยี่สิบ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง ครับ ผลดำเนินการนะครับ ก็จะตามนี้เลยฮะ มีแต่ติดลบนะครับ จะไม่ติดลบใน สิบ ปีนะครับ ค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับ อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ บาท ค่าธรรมเนียมต่อหน่วยของการลงทุนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนหรือไม่มีนะครับ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไม่มีครับ นโยบายการจ่ายปันผลมีครับ การรับซื้อคืนอัตโนมัติไม่มีครับ ลงทุนขั้นต่ำครั้งแรก หนึ่งพัน บาท ลงทุนขั้นต่ำครั้งถัดไป หนึ่งร้อย บาท ลงทุนขั้นต่ำครั้งต่อไปอีกคือ หนึ่งร้อย บาทครับ วันเวลาเปิดทำการก็เหมือนของตัวแรกๆเลยครับ แปดโมงครึ่งถึงสาม สามโมงครึ่ง บ่ายสามโมงครึ่ง เวลาปิดก็เหมือนกันครับ วันจดทะเบียนกองทุนอยู่ที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง สองพันเก้า มูลค่าทรัพย์สุทธิอยู่ที่ สองเก้าแปดสามห้าสองสอง หกแปดหนึ่ง ครับ ก็คือ สองพันล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อย เอ้ย ไม่ใช่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสามล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จำนวนหน่วยนะครับ ก็คืออยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันสามสิบเก้า หน่วยนะครับ ขอบคุณที่มารับฟังนะครับ